โอ้ยเด้นาง โอ้ยเด้นางน้องสาวคำนางคำนางฟังเด้น้องเจ้าผู้เหลืองคือท้องขานิ่งน้องเศร้าคำแท่นอคำอ่อยมานอนกำแต่คอนตีเขาอยู่นาเหลียวขึ้นฟ้าดานละดาบคุ้มน้ำขานิ่งสาวนอนหน้าอ้อยป่าเพียงเหลียงกุ้มสุมไฟยางนอนข้างเกียกกี่เท่ามานอนหนาวอยู่ซุ่มคุ้มผ้าบ่หายหนาวกายไม่ถึงตายพออยู่พอตู้แม่ตู้เปิ้นบอกให้ฟิงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวภายในผิงไฟกับบ่อุ่นถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณเคียงข้างสองกลางหอมกุ่นเนื้อนิ่มละมุนก็คงสิอุ่นไม่เบาเขามีสู้สู้ส้มดมกลิ่นอ้ายหลุดเวียนอยู่ซุ่มควนกลุ่มกี่เผาลมพัดเจ้าหนาวเลงเพ่งแฮมได้แต่แนมน้ำดาวไอ้เบิ่งเดือดเลือดยายกายปีนั้นหันมาปะไม่อย่างหนาวใจบ่แลโอแนวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่ความเหงาบ่มีสาวเคียงใจโอ้ยอยู่ภายในลางหากใจอายมาไอ้ปองควงคู่บ่มีผู้อยากได้ใจบางห่างหีห่างเกเดโลตนเด้นอกเพิ่นผู้สูงจนเทินเขาเหมือนจอยบ่เหลียวบ่เหลียวเขาเหมือนจอยบ่เหลียวลมพัดเดียวเหี่ยวไฟไว้ติ่งได้นอนพิงเตาไฟอยู่ให้หน้าค่อยน้องพ้องความกลุ่มหมอละสุมลมทางฟังเสียงลมพัดเต็งขานึกสู่ห่วงหาใครน่าจะเมตตาตัวพี่หน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่จองทนเศร้าใจเรามนมองทนเศร้าใจเรามนมองลมหนาวลมจอกไว้ได้แต่จ้องจึงคอยใครน้อสิมาเห็นใจคอยสาวเล็กสาวน้อยอ้อยจ้อยกะเสียวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวอกหนุ่มบ้านนานอนหนาวขาดบ้างขาดดาวต้องนอนหนาวต่อไปในปีนี้บ่มีแฟนกอดเจียวบ่มีผู้กอดเจียวเที่ยวอุ่มแต่มอนลมพัดวอนได้นอนเตียวเดี๋ยวได้ได้นอนหงายสั่นไหลดังไฟค่อยปรุงบ้านทุ่งทงนาหน้าหนาวลมเหนือลมว่าคอยนอนหนาวเกือบตายห่มผ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจอ้อยหนาวในดวงแดแพ้มาตุ่มสุมไฟอ้ายบ่อุ่นได้กอดคุณจังว่าโอนาก็ต่อยค่อยจานเดี๋ยวนี้ว่างได้นอนข้างเตาไฟมันหนาวใจหนาวสวงขู่ควงลงลิ้นกินไปจอยเอ้ยนอนคอยหนาวหน่วงหนีไปควงไม่ซ้ำจับให้พี่คอยหวานไหลเด้ ไหลเด้หวานจ้อยๆเบ้าอ้อยคือหลายหวานจ้อยๆเบ้าอ้อยคือหลายจนสิตายทนหนาวหลุดบ่เอาใส่ซ้ำหลุดบ่เอาโอ้ยสายซ้ำ